สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันตื่นแต่เช้าค่ะหกโมงเช้ามาออกกำลังกายเนาะค่ะเนาะพาพากันมาย่าง ก่อนที่มันสิสวยก่อนที่มันสิร้อนเนาะค่ะ ถ้ามันสวยแล้วเดี๋ยวมันร้อน เนาะ นี่ทางนี้มันยังบ่ย้อนแดดไม่ย้อน ดวงตะเวนกำลังขึ้นค่ะ คนบ่ทันได้หลายค่ะยามมื้อเช้า มีแต่กินกับกินหลายโอ้ยอ้วนไหมค่ะ ต้องแต่ว่าพากันย่างหลายเด้อค่ะย่างข้อยก็ย่างหลาย มื้อละสองสามโล เดินเดินชม ลากแล้วตื่นขึ้นมาแต่เช้าแล้วหนาวงอหนาวบูด <laughs> นี่ค่ะ เตรียมพร้อมเดิน อ่ะ ร้อยซูดา <laughs> ย่างต่อค่ะย่างยามมื้อเช้าบ่ทันได้มีคนไปค่ะค่ะ คอมหาสิ ก่อนกินอาหารเช้าค่ะให้ได้อาบน้ำอาบท่าแล้วไปกินอาหารเช้าเนาะค่ะ อาหารเช้าอาหารแลงอาหารเที่ยงโอ๊ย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 มีแต่แนวเดียว แป้ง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  โรงแรมค่ะนี่ โรงแรม
C'était bien idée. On est court, on est bien.
มื้อนึงเนาะค่ะย่างนำก้นกันไปจังซี่แล้วย่างห่างๆกัน ข่อยย่างไปกับ มีอันคนมาทักเขาเป็น มีคนมาทักว่าอันเจ้าคืองามแท้โว้ยสนอง <laughs> มีคนมาทักอัน ขอเป็นแฟนวันนี้บวยบ้ายังข่อยแต่งงานแล้วพะนะค่ะ แฟนข่อยก็มาสนองหัวขวนกัน <laughs> แฟนเราหักบ่เครียดเนาะค่ะ บ่เครียดบ่ขม แล้วก็หัวขวนคือกัน แฟนเราบ่ทันได้ตื่นอยู่ได้ค่ะนี่ ยังบ่ทันได้ตื่นยังบ่ทันได้ตื่น แล้วมาย่างนำกับบุญแล้วค่ะ แฟนมาเฮ็ดงานเด้อค่ะเด้อจักหน่อยแล้วก็ ไป ดูแลงานนิดหน่อย คนเพิ่นมาถ่ายรูปแต่เช้าก่อนที่สิมีคนมาเนาะค่ะ <laughs> พาลาโซ ชื่อว่าพาลาโซ พาลาสนี่นะสิมาจากคำว่า พระราชวังเนาะค่ะเนาะ วัง ซานมาสโก ค่ะ ย่างชมพระราชวังยามมื้อเช้าบ่ค่อยมีคนเนาะค่ะเนาะคนบ่หลาย นี่สิเป็นสวนข้างหน้าค่ะ นี่จักหน้อยสวยๆมาหรือว่าบ่ายๆมาสิมีอัน คนร้องมีอันคนเล่นดนตรีแล้วก็นั่งดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ มุมนี้ ค่ะย่าง ย่างต่อ ร้านค้าเขาเจ้าสิบ่ทันได้เปิดเด้อค่ะเด้อ มันเช้าอยู่ Guck mal, dieses Kleid mag ich hasse.
Hm.
Ja, hier.
Hm.
บอกแฟนว่ามักชุดนี้ มักเบิดทางบ่มีสิทธิ์ใส่เนาะค่ะบ่งาม เจ้าของหุ่นบ่ดี เสียงนกค่ะ นกเออว่าสะพานลีไอโตเป็นสะพาน ที่ เป็นแลนด์มาร์คของของนี่เลยเนาะค่ะ เป็นแลนด์มาร์คของเวนิสเลย คือถ้าเห็นสะพานนี้ฮู้เลยว่า เอ่อ เป็นเวนิสเนาะค่ะ อะไรมาบิตเตอร์ ป้าค่ะเฮาย่างขึ้นไปทางเทิง พาพี่น้องไปเบิ่งวิวทางเทิงเนาะค่ะเนาะ Pass out here. Trek. เป็นบรรยากาศตอนที่อยู่เทิงสะพานเนาะค่ะเนาะ นี่
Ah, vielleicht ist echt
Komm hier mit. Pass auf.
Scheiße.
<laughs> Komm mal hier, da ist zu laut. Da ist zu laut. บอกแล้วว่ามาทั้งปีทั้งปีทั้งพุ่นดัง เสียงดังเนาะค่ะ ลืมพี่เสียเถิดไม่ต้องมาคอยพี่รอ ได้เหงื่อหลายเติบแล้วค่ะ So gehen wir wieder zurück, wa?
Ah.
เสียงดังแน่เด้อค่ะ แดดเริ่มออกแล้วเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องคะ คลิ <coughs> ปนี้พาพี่น้องย่างออกกำลังกายยามมื้อเช้า พาเบิ่งเมืองสวยๆงามๆของเพิ่นกะพอไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจั่งพ้อกันคลิปหน้าขอบขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาแยงเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ